สวัสดีเพื่อนๆชาว PES ทั้งหลายอยู่กับผมPARUj CHANNEL นะครับ วันนี้ก็มาอัปเดตการแจก 1,000 eFootball Point ตามสัญญานะฮะที่ผมพูดไว้ในคลิปก่อนหน้านี้นะ มาครับสำหรับกิจกรรมการแจก eFootball Point เนี่ยเป็นการทายผลนะ เป็นการทายผลโคนามิครับนะครับ เนี่ยฮะรายละเอียดของกิจกรรมก็จะประมาณนี้นะครับเนี่ยฮะลองอ่านกันดูได้นะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ก็จะพูดให้ง่ายนะไอ้กิจกรรมนี้นะมันเป็นกิจกรรมการทายผลนะผมของไอ้ matchday อันเมื่อกี้นะฮะที่ผมเคยอัปเดตเอาไว้นะครับไอ้ matchday เมื่อกี้นะคือเราไปเล่นเราเข้าไปเล่นอะไรเงี้ยมันก็จะจัดกลุ่มแบ่งคะแนนอะไรตามนี้นะครับ เนี่ยฮะคือรายละเอียดของกิจกรรมบอกไว้ว่าถ้าเกิดเราทายผลถูกเนี่ยจะได้ 1,000 eFootball Point แต่ถ้าทายผิดจะได้ 100 eFootball Point นะครับไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่นะถ้าเกิดเราเข้าร่วมกิจกรรมเนี่ยเราจะได้ eFootball Point แน่ๆนะผมแต่จะได้ 1,000 หรือ 100 เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับโชคกับดวงของแต่ละคนนะแล้วก็อยู่กับการคาดคะเนของแต่ละคนด้วยนะครับ เนี่ยฮะเขาก็จะแบ่งเป็นกลุ่มนะกลุ่ม A ก็จะมีออสเตรียเยอรมันไทยนะครับโอ้โหมีไทยด้วยว่ะยูจีเรียนะกลุ่ม B กลุ่ม C กลุ่ม D ยาวไปถึงจนถึงกลุ่ม H เลยนะฮะมีหลายกลุ่มเลยนะ ก็ต้องบอกครับว่าไอการแบ่งกลุ่มการ ranking อะไรนะฮะมันแบบว่าเราจะ มันใช้กับทุกแพลตฟอร์มเลยนะ PS4 นะครับผม Xbox นะ One Steam นะฮะ หมดเลยนะครับผมนะรายละเอียดของกิจกรรมก็คือบอกว่ารอบหนึ่งเนี่ยเรามีเวลาโหวตนะครับผมมีเวลาโหวตตั้งแต่วันที่ 12 ถึงวันที่ 16 เอ๊ะเขาเขียนว่า round 1แปลว่ามันอาจจะมี round 2 round 3มาทุกๆอาทิตย์เลยก็ได้นะครับผมช่วงนี้นะสำหรับรอบที่1เนี่ยมีเวลาตั้งแต่วันที่ 12 ถึงวันที่ 16 จริงๆก็ดูคลิปนี้ก็ทำตามได้นะ แต่ว่ามันมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับผมเวลาที่เราจะได้รับรางวัลเนี่ยจะอยู่ที่วันพฤหัสนะครับวันพฤหัสที่ 29 นะหลังจากเกมปิดปรับปรุงแล้วนะ รอบที่1นะครับ แปลว่ามันเขียนรอบที่1เนี่ยแปลว่ามันน่าจะต้องมีหลายรอบนะรอบ2รอบ3นะครับและอย่างหนึ่งการโหวตเนี่ยผมอยากจะบอกว่าการโหวตเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนแปลงผลโหวตได้ตลอดเวลานะครับเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลานะจนกว่าจะหมดเวลาโหวตนะครับคือคุณโหวตวันนี้ไปปุ๊บวันที่15อะไรเงี้ยเฮ้ยเกิดแบบเราเปลี่ยนใจและเราก็มาโหวตใหม่ได้นะครับผมนะคือวิธีการเช็คการดูเนี่ยเดี๋ยวผมค่อยบอกไว้อีกทีแล้วกันนะครับ ก็ถ้าเกิดแบบว่ามันมีอัปเดตอะไรมานะรวมถึงผมแบบว่ามองแล้วว่าเฮ้ยทีมไหนมันน่าจะได้แชมป์จริงๆน่ะ น่าจะได้เป็นผู้ชนะจริงๆเนี่ย ก็เดี๋ยวจะมาทำคลิปอัปเดตให้นะครับ เนี่ยฮะทางฝั่งของโคนิมิครับนะก็จะเป็นอันนี้นะผมทีมชาติพวกนี้คือเราก็ต้องไปเล่นนะแล้วก็ดูว่าทีมไหนจะชนะทีมไหนจะมีคะแนนได้มากที่สุดนะครับส่วนตัวแล้วผมโหวตฝรั่งเศสไว้ก่อนแล้วกันนะเพราะว่าฝรั่งเศสเนี่ยน่าจะคนเล่นเยอะนะคนเล่นเยอะนะครับผม มาเดี๋ยวเราไปโหวตกันเลยแล้วกันนะครับสำหรับวิธีการโหวตก็ไม่ได้ยากนะไม่ได้ยากนะผมทำตามผมได้เลยนะแล้วก็อย่างหนึ่งก็คือเพื่อนๆสามารถเปลี่ยนแปลงการโหวตของตัวเองได้ตลอดเวลานะครับจนกว่าจะหมดเวลาการโหวตนะคือวันที่16นะครับ สำหรับวิธีการโหวตก็ให้กดไปที่โหวต here อันสีฟ้าเลยนะครับหลังจากที่กดเข้ามาแล้วเนี่ยก็จะเห็นหน้าตาแบบนี้นะให้เราเลื่อนไปที่ด้านล่างครับผมจะเห็นว่ามีคำว่า log in to my Konami ให้กดไปที่ log in to my Konami นะครับ หลังจากที่เราใส่ password อะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันก็จะนำเราเข้ามาสู่หน้าตาอันนี้นะหน้าตาอันนี้เลยนะครับผมนะคลิปนี้ก็ต้องขออภัยนิดนึงนะครับที่แบบว่าพูดไม่ค่อยชัดนะเพราะว่าพอดีว่าผมเป็นร้อนในนะครับผมแบบโหเจ็บมากระบมมากนะเพราะว่าช่วงนี้นอนดึกนะดูบอลดูกีฬาเยอะนะครับเมื่อคืนก็ดูอังกฤษกับโอ้โหฝรั่งเศสอังกฤษกับอิตาลีไปนะครับโหเรียกว่าดูจนเหนื่อยเลยฮะ นึกว่าจะจบ90นาทีนะเรียกว่าต่อไปยันจุดโทษเลยครับเหนื่อยเลยนะฮะเรียกว่าคลิปนี้ก็อาจจะพูดมึนๆงงๆนะเพราะว่ายังแทบไม่ได้นอนเลยนะครับ ทำคลิปนี้จบก็คงจะไปนอนแล้วโอเคนะฮะมา สำหรับกิจกรรมเนี่ยก็เป็นอย่างที่ผมบอกไปเลยนะครับรายละเอียดก็เหมือนที่ผมบอกไปเลยนะรวมตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่16นะทายถูกได้ 1,000 ทายผิดได้100นะครับสำหรับการทายเนี่ยก็ง่ายๆเลยนะมันจะแบ่งเป็นกลุ่มไปแล้วนะครับก็ดูทีมจากเนี่ยฮะตามนี้นะทีมเขาก็เขียนบอกไว้หมดเลยครับกลุ่ม B ฝรั่งเศสสวีเดนนอร์เวย์ออสเตรียนะฮะ เนี่ยกลุ่มไหนถูกใจเพื่อนๆอะไรยังไงก็ วิธีโหวตง่ายๆเลยก็คือติ๊กถูกนะครับติ๊กถูกตอนนี้นะคือเรายังสามารถมาเปลี่ยนแปลงผลโหวตกันได้นะครับตราบใดที่มันยังไม่ถึงวันที่16นะยังไม่หมดเวลานะครับ สำหรับผมเนี่ยผมจะโหวตฝรั่งเศสนะก็คือกรุ๊ป B นะครับสำหรับผมเนี่ยผมโหวตกรุ๊ป B นะฮะเพื่อนๆสามารถโหวตตามผมได้หรือไม่โหวตตามก็ได้นะแต่บอกเลยว่าตอนที่ผมโหวตตอนนี้นะคือผมก็เดานะฮะเพราะผมมองว่า ฝรั่งเศสนะเป็นทีมที่คนเล่นค่อนข้างเยอะนะถึงว่ากรุ๊ปเขาเนี่ยอาจจะเป็นทีมที่แบบว่าคนไม่ค่อยเล่นแต่ว่ากรุ๊ป B เนี่ยผมว่าก็ น่าจะดีนะฮะกรุ๊ป B น่าจะดีเพราะว่ามีฝรั่งเศส เนี่ยคนเล่นเยอะด้วยนะครับคนเล่นเยอะนะฮะก็เลยโหวตนะ ก็บอกก่อนว่าเพื่อนๆนะไม่จำเป็นต้องโหวตตามผมนะเพราะว่าถ้าเกิดโหวตตามผมแล้วมันไม่ได้ 1,000 ขึ้นมานะจะมาโวยวายกันไม่ได้นะฮะแต่ว่าถ้าเกิดสำหรับผมเนี่ยรู้ข่าวสารหรืออะไรมานะครับว่ากลุ่มไหนเนี่ยมันจะน่าเป็นแชมป์แน่ๆอะไรยังไงนะเดี๋ยวผมก็จะมาอัปเดตให้ฟังนะครับผมเพื่อที่เพื่อนๆจะได้ 1,000 นะผมเองก็อยากได้แล้วเพื่อนๆก็อยากได้นะครับผมนะเราจะได้ไปด้วยกันนะวิธีการโหวตก็ตามนี้นะกด submit ไปนะครับ เนี่ยฮะพอติ๊กเห็นติ๊กถูกสีเขียวอย่างนี้ขึ้นมาก็คือ เราโหวตเสร็จสมบูรณ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราโหวตเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะโอเคครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะถ้าเกิดมีข้อมูลหรืออะไรมาเพิ่มเติมเนี่ยก็ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ฟังนะจริงๆเพื่อนยังไม่ต้องรีบโหวตกันก็ได้นะครับรอใกล้ๆก่อนก็ได้นะเพื่อที่จะได้ดูคาดการณ์คะแนนคาดการณ์อะไรนะว่ากรุ๊ปไหนเนี่ยมันน่าจะเป็นแชมป์น่าจะเป็นอะไรนะครับโอเคนะฮะวันนี้ก็ขอตัวลากันไปแต่เพียงเท่านี้นะหวังว่าเพื่อนๆที่ดูช่องผมเนี่ยจะได้ 1,000 eFootball Point กันไปทุกคนเลยนะครับสวัสดีครับโอ้โหขอให้ได้ให้โดนทุกว่ะ